ทุกคนที่บ้านใครเลี้ยง cactus บ้างครับ ของพี่เลี้ยง cactus ไว้เยอะเลย ต้นนี้หน่อเยอะมากๆเลย เดี๋ยวมาทำการแบ่งหน่อออกมาแยกปลูกดีกว่านะครับนี่ตัวนี้งัดเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะฉีกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้มีดนะครับ เพื่อให้แผลเขาเนี่ยเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ช้ำด้วยนะ ใช้มีดจิ้มลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครมี cactus นะ ก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้ได้นะครับ ต้นนี้เรียกว่าแมมมิลาเลียขนนกนะครับ นี่ทำการเขี่ยมองก่อนปุ๊บจิ้มเข้าไปครับ แบบนี้ก็ได้มาแล้ว 2 ต้นนะครับ ต้นที่ 3 เล็งให้ดีครับจึ๊กจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ ระวังมีดด้วยนะทุกคนใครไปทำเองก็ระวังด้วยนะหน่อที่ 4 ครับ เปิดดูขนก่อนเอาขนออกนะครับ จิ้มเข้าไปปึ๊กแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ได้มาแล้ว4หน่อเราจะใช้ตัวปูนแดงนะครับ ทาแผลนะ โอเค แกะปูนแดงออกมาเลยครับ เอาปูนแดงนะครับ ออกมาทาแผลได้เลยนะ นี่ครับโอเค แกะออกมาแล้ว มือมันก็จะเปื้อนๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใช้นิ้วเนี่ย